สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราก็จะมาอัดคลิปเล่นเกมกันอีกเช่นเคย แต่ ครั้งนี้เราจะเล่นเกม Minecraft กันนะคะ ซึ่ง เราก็ไม่ได้เอาชีวิตรอดหรืออะไรสักอย่างเลย เราก็แค่แบบเราจะเล่น Minecraft แบบธรรมดาธรรมดาให้ทุกคนดูนะ แต่เราจะใช้วิธีโกงนิดนึงคือเราจะเล่นในโหมด Creative นะ แล้วก็ เล่นโหมด Creative ไม่พอแล้วก็จะแบบมีการตกแต่งบ้านเอาของเข้ากล่องไว้ก่อน คือเราเล่นไม่ค่อยเก่งนะ แล้วเราค่อยปรับเป็นโหมด Survival มาเล่นกันนะ แบบเล่นแบบจริงๆจังๆกันเลย เมื่อกี้ก่อนเราอัดคลิปแล้วก็แบบมีการดู เขาเล่น Minecraft อยู่นะ อันนี้ก็คือเป็นโหมด Creative อยู่นะทุกคน อืม เอาไว้ใส่ชามเนาะตรงนี้ ใส่พวกอาหาร ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะใส่เป็นแบบ ข้าว ก็พวกผลไม้นะ ต่างๆนานา เราจะไม่เอาพวกของทองของเอนชาร์ตนะ มันจะโกงแบบเกินไปมากไปหน่อย ถามว่านี่ Minecraft แท้ไหมก็ตอบนะคะว่าอันนี้ไม่แท้นะ ดูจากบนหน้าจอได้คือมันจะมีตัวพวกโฆษณา บางทีมันก็อาจจะมีโฆษณามาคั่นนะก็อย่าว่ากันนะ ก็คือของจริงเนี่ยราคาแพงอยู่นะ เจ็ดสิบเก้าบาท ส่วนใหญ่คือเราก็ไม่ได้ค่อยแบบ มาเสียเงินกับเรื่องพวกนี้นะ แต่ Free Fire ไม่รู้ทำไมคือ เราก็อยากได้เพชรอะ Roblox ก็อยากได้ พวก Robux แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกไป ก็ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นกับพวกเรื่อง แบบนี้นะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ปิดคลิปเอาชีวิตรอด Minecraft ที่เราดูนะ ต้องหยิบของ มันก็มีการสร้างบ้านมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ก็แบบแต่งบ้าน ไปเยอะแล้วด้วย อืม ดี นี่ก็ไว้เก็บพวกแร่นะคะ ส่วนกล่องตรงนี้ก็ไว้เก็บอุปกรณ์อันอื่นๆเนาะ แต่เราก็จะถือดาบเอาไว้ก่อน แป๊บนะ จะมาเก็บอุปกรณ์กันนะ สวยงามเลยใช่ไหม เอาไว้เผื่อจะเลี้ยงมาสักสองตัว ประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้เราก็จะเอาไว้ใส่อันสองอันแล้วก็มาเพชรสองอันนะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะปรับเป็นโหมด Survival เลยนะคะ นี่ เราก็เข้ามาเป็นโหมด Survival เรียบร้อย บางคนอาจจะงงนะคะว่า ไหนล่ะ รูปหัวใจไหนล่ะ อาหารมุมขวาบนมุมซ้ายบนนะคะ ดูไว้ก่อน ตรงกลางก็คือเป็น พวก เลเวลเนาะ อุ้ยลืมใส่กระจกตรงนี้ แต่ขอนับก่อนนะว่าเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเราไปขุดทรายมา ไม่มีทานโห เออ อันนี้ก็อาจจะมีการลืมบ้างนะ อืม ขอไปชื่อไว้ก่อนนะ เพราะเราจะต้องการถ่าน กับอันนี้แล้วก็ กระจกใช่ไหมทุกคน ไม่มีมาตรงนั้นเหมือน เราเป็นโหมด survival เราก็อาจจะต้องมีการ จับไว้ก่อนนะ ก็เป็นการแบบพวกวางของอะไรเงี้ย ส่วนพวกโต๊ะเอนชานเราก็จะเอาไว้ด้านบน คือคนอื่นเขาก็ไม่มีใครทำอย่างนี้หรอกแบบอัดคลิปแล้วก็ปรับเป็นโหมดแบบนี้ แต่ว่าคือ เนื่องจากมัน จริงๆอ่ะทุกคนคือถ้าเกิดว่าเราเล่นเก่งเราก็ไม่ทำอย่างนี้นะ แต่ว่า คือต้องขออภัยด้วยนะ สำหรับใครที่เล่นไม่เก่งก็คงจะรู้กันอยู่ <laughs> กันไว้ด้านในด้วยแบบถ้าเราจะใช้แล้วก็แตะด้านในอย่างนี้นะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าดี อุ๊ย ส่วนอันนี้ เราก็จะวางไว้ตรง เนี่ย เป็นโต๊ะเขียนหนังสือ อุ้ยมี คน trader มาด้วย มี trader ด้วยอ่ะ อืม นี่เอาตัดขนแกะ นาฬิกา เผื่อเราลงถ้ำนะ อ่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ Shulker Box อีกสักหนึ่ง อ่ะ เท่านี้ก็คงจะพอแล้วนะ ก็คือเราก็หยิบมาเยอะมากแล้วแหละ แต่ถ้ามองจากแบบภายนอกก็อาจจะไม่ได้สวยมากนะบ้านคือ ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดแบบจะให้ไป แข่งเนี่ยก็ ไม่แน่ใจนะ อยากเลี้ยงม้า เราก็จะขึ้นไปบ้าน งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เปิดทิ้งไว้เลยแล้วกันนะ แล้วก็เกาะเหมือนจะเห็นม้าประมาณสองตัวแบบพอดีเลยนะ นี่ก็ดีเลย เราอาจจะแบบงงงๆหน่อยนะ trader มีอะไรน่าสนใจไหมจ๊ะ โหอะไรวะเนี่ยแต่ละอย่าง ไม่ซื้อหรอก อืมเหมือนเราจะเจอมาแถวๆฝั่งนู้นนะ อุ๊ย ซอมบี้ทะเลจ้ะ อืม มาอยู่ไหนอ่ะ เฉียดได้มาสักตัว โอ้ยเจ็บ นี่ไง คุณม้าของเรา อุ๊ยขอโทษขอโทษหนูขอโทษ เฮ้ยเจอมือแล้วเจอมือแล้วไม่ได้ใส่เกราะมา เจอมือแล้วเราไม่ได้ใส่เกราะ อาวุธก็ไม่ได้หยิบ ถ้าเราตายแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะกับความกากของเรา คือเราชอบซุ่มซ่ามอะไรประมาณนี้ เปิดประตู ปิด หัวใจจะวาย ปิดหน้าต่างเลย คืออันนี้ก็เป็นทั้งหน้าต่างทั้งชั้นวางของด้วยนะ อยากได้หมาสักตัวก็ไม่กล้า อัดปุ๋ยไว้ อืม อัดอีกทีก็เต็มแล้ว เริ่มมีพวกหนอนมาละ อืม name tag เหรอ อ๋อ จำได้แล้วเราหยิบ name tag มาด้วยนี่เองก็เอาไว้ตั้งชื่อหมา ตั้งเป็นชื่อเราเลยนะ น้ำใส เรียบร้อยแล้วจ้า อืม ดี ฮะ ดีขึ้นเยอะเลย ไหนๆ ตอนนี้ก็มืดแล้วเราก็ไปนอนก่อนนะ นี่ นอนเตียงกลางเลย เช้าแล้ว Creeper โอ้ยสองตัวกับหมาตัวเดียว แล้วคุณจะเลือกอะไรระหว่างความกล้าหาญกับม้า ความกล้าหาญก็คือสุดท้ายเราก็ต้องไปกับม้า เราก็ต้องไปอยู่ดี เลือกอะไรวะ ขอใส่เกราะ netherite ทุกคน อุ๊ย อุ๊ย คุณคะ ไม่ต้องการค่ะ ถ้าปรับท่าทางได้ โอ้ ยืนปกติได้ไหม เอออย่างนี้สิ เจอม้าอยู่ตรงด้านหน้าเราด้วย ทุบให้แตกเลย อืม เกือบจะได้ อืม ทีนี้เราก็ใส่ชุดเกราะแบบครบเซตไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเอาเป็นอันนี้ โล่นะ เราต้องการโล่ นี่ทุกคน นี่แค่นี้เราก็จะได้โล่แล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอส่องดูก่อนว่ามีอะไร อยู่ไหม รู้สึกว่าจะฝั่งนี้จะไม่มีอะไร ไม่มี monster ไม่มีอะไร อืม มองรอบๆ มองเยอะๆ ไก่ ฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนคนเลี้ยงเอาไว้ อุ๊ย กระดูก รีบเก็บเลย ไม่ได้จะเอาไปทำปุ๋ยนะทุกคน แต่ว่า เผื่อเราเจอหมาหลงทาง เราก็จะได้จับมาเป็นของเรา ฮิฮิ อืม ฟักทอง เราจะลองเดินไปแถวๆฝั่งนู้นดูนะ ตรงที่มันมีจุดนี้ขึ้นนะ วงกลมขึ้น แล้วก็ไม่ได้เดินมาไกลนะทุกคน ก็คือเราก็จะแค่มาหาม้าตัวนั้นนั่นแหละ ไม่รู้นะว่าม้าหายไปไหนแล้ว มันเดินจากเราไปแล้วเหรอ อ้า นี่ไงม้าสุดรักของฉัน โอ้เจ้าม้า อืม เราจะจุบ จับใส่อานเลยไหมเนี่ย ขึ้น ขอเทรดเทรด เทรดมาเทรดก่อน มาให้เทรดซะดีๆ มา ขอจับหน่อยไม่ได้หรือไง มีแครอทนะเว้ย ไม่เอาหรอ เฮ้ย ติดแล้ว เย้ ในที่สุดทุกคน ติดสักที แต่แป๊บนะ เดี๋ยวเดินไปฝั่งโน้นหนู แป๊บ แป๊บ มานี่มา มาให้ขี่ซะดีๆ ขอใส่อานแป๊บนะ เฮ้ย เดี๋ยวเรามีเกาะอยู่นี่นะ อ๋อ เราก็มีเกาะอยู่ เฮ้ย เอ้ย จะลง อืม ชัดเลย อ้าย โฆษณาขึ้น ไม่ใช่นี่นามือเราไปแตะโดนเอง เฮ้ย จะลงเว้ย ลงไม่ได้ทุกคน ลงไม่ได้อ๋อ ต้องกดย่อ อ๋อ ตกใจหมดเลย โอ้ ตกใจ เกาะ อืม ใส่เกาะแล้วล่ะเลยหนู เราไม่มีเชือกอะ ต้องไปฟาร์มสลามบอล โอ้ชะ โอ้ในที่สุดเราก็เทรดม้าจนได้ อืม เจ้าม้านี่มันช่างน่ารักจริงๆ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงม้าไว้ในบ้านนะทุกคน อาจจะงงว่า เอ้า เลี้ยงม้าไว้ในบ้านทำไม อ๋อ ง่ายๆ ไม่มีเชือกไง ก็กลัวมันหาย เอ๊ะ เหมือนเห็น ลูกม้านี่นา อย่าไปเลยหนู เหยียบ เหยียบ เหยียบหน่อย เหยียบหน่อย ฉันจะไปเอาม้าอีกตัว <laughs> เจ้ามาจ้า มาแล้วจ้า โอ้โห ม้าน้อย โอ้โห ตรงนู้นมีสองตัว ขอตัวที่ใกล้ๆแล้วกันนะ คือเราเลี้ยงได้แค่นี้ เฮ้ย ติดเลย โอ้โห แต่ตัวยังเล็กยังใส่เกราะไม่ได้ โธ่เอ้ยหนู ฮะ นี่มันลานี่หว่า โธ่เอ้ย
ไหนกินไหมเกี๊ยว
ไม่เป็นไรฮะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวพี่
ลานใส่ ลามันใส่เกราะไม่ได้
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟพูดผิด
ลาใส่เกาะไม่ได้ โหไม่เท่เลยอ่ะ งั้นขอขุดบ่อ เจาะไว้ก่อน ขุดนานจังอ่ะนี่ขุดดินนะเว้ย ขุดดินนะไม่ได้ขุดหินด้วยมือ ทำเป็นคอกกากไว้ก่อน เป็นหลุมแบบนี้นะ หนูเข้าไปในนั้นก่อน ขอถอดอานนะ ก็คือหนูเป็นลา หนูไม่ใช่ม้า เป็นม้านี่จะดีใจมากอะขยับไป เข้าไปหนู เข้าไป เข้าไป เออ โอเค อยู่ในนั้นไปก่อน ไม่ได้ขัง แต่จะหาคอกมาให้อยู่ ม้าก็จะเอามาใส่เหมือนกัน เดี๋ยวใส่ข้างกันนี่แหละ เรายังไม่ได้ใช้งานนะ อุ๊ย อุ๊ย หัวติด หัวติด ตายไหมเนี่ยฉัน หนูเข้าไปเลย อุ๊ย แต่หนูใส่เกราะไว้อยู่นั่นแหละดีละ โอ้ย จะออก ออกไม่ได้ เอ้ย บอกว่าฉันต้องติดกับหนูเนี่ย อุ๊ย กระโดดหนู อ้าย อย่าไปสิ อย่าบัง พ่อก็ไม่ได้แคบซะหน่อย มั้ง โอเค สรุปคือฉันติด โอเค หนูอยู่ในนั้นไปก่อนนะทั้งสองตัว เดี๋ยวทำพื้นที่กว้างขึ้น โอเค ไปอยู่ด้วยกันไปก่อน อย่าเพิ่งพืชหนู แค่นี้ก็หายห่วง มันเตอร์กัดได้ไหมก็กัดได้แหละแต่ก็ ช่างเถอะนะ แค่อยู่ในสายตาเราเราก็ พอใจแล้วจ้ะ โอ้หนูนอนให้สบายนะ เราต้องไปตัดไม้แถวๆฝั่ง แต่สำหรับ อี พี นี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาเล่นต่อเนาะ บ๊ายบาย